ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนค่ะ อันนี้Thitaอยู่ที่ทำงานนะคะ ขาวไปหมดเลย เย็น วันนี้ทำงานแค่เที่ยงค่ะ ลา 3 ชั่วโมงค่ะ จะไปหาหมอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้Thitaมาหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ตรวจภายในค่ะ พอดีว่าThitaมีซีสต์ ในมดลูกค่ะ แต่ว่าไม่มีเชื้ออันตราย ก็มาตรวจรอบนี้ ตรวจแล้วตรวจอีก แต่วันนี้เขาก็มาวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ บรรยากาศที่โรงพยาบาลเงียบเหงามากเลยค่ะ ก่อนจะเข้ามาข้างในเขาก็จะมีพนักงานแจกหน้ากากอนามัยอยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ ขากลับก็แวะซื้อขนมค่ะ เป็นสินน้ำใจให้คนขับรถที่พาไปโรงพยาบาลค่ะ คนขับรถก็ไม่ใช่ใครละค่ะ สามีThitaเองค่ะ นี่ค่ะขนม ที่แวะซื้อของโปรดของแฟน ข้างในเป็นไส้วานิลากับครีมสดค่ะ ชื่อขนมแซมรู้เป็นช่วง ที่เขากินช่วงเดือนกุมภาค่ะ มีปีละครั้งค่ะThitaไม่ค่อยชอบกินหรอกค่ะ Thita ซื้อให้แฟน2อันค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ขอเป็นเด็กขอเล่นหิมะสักวันค่ะ ครั้งแรกในรอบปีเลยค่ะ ทำเค้กหิมะให้เพื่อนๆค่ะ กินไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ Thitaพูดเล่นไม่ได้กินหรอกค่ะ ตักเล่นเฉยๆ เค้กหิมะค่ะ มากินด้วยกันค่ะ เอากี่ชิ้นดีคะ ตัดให้ค่ะ เมนูวันนี้มายั่วๆค่ะ ตำข้าวปุ้นพริกทอดค่ะ นี่ ของโปรด ขาดไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ วันนี้เอาแบบง่ายๆ ตำขนมจีนค่ะ เลิกงานมา เลิกงาน แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ กลับมากินข้าวกลางวัน แล้วก็สลบ เสร็จแล้วตื่นมา6 โมง นั่งดูคลิปเพื่อนๆ ตามเคยดูเขาแล้วก็หิว เลยทนไม่ได้ค่ะ ต้องลุกขึ้นมากิน ตอนทุ่มหนึ่งค่ะ ตอนนี้ อร่อยค่ะ ยอดอ่อนทานตะวันค่ะ กินไปกินมาใช้มืออีกแล้ว นอนซะตาตุ๋ยเลยค่ะ สองมือสองไม้นะคะหิว หิวไม่เท่าไหร่อยาก Thita ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชม บ๊ายบายค่ะ